Minolta hi-matic E นะครับ ตัวนี้ ซี่รีย์นัมเบอร์ เจ็ดสองสี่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  เลขสวยนะครับ สี่เบิ้ลสองตัวหลัง มีฝาปิดเลนส์ให้นะครับ เป็นของแท้นะครับ สภาพสวย สภาพภายนอกยังสวยนะครับผม เลนส์ใสไม่มีลา ไม่มีฝ้านะครับ วิวใสสว่างชัดเจนนะครับ ภายนอกโอเคดูนะครับ ไม่มีบุบ นะครับผม นะครับผม มีรอยขีดข่วนข้างล่างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่น้อยมาก นะครับผม ดูภายในกันนะครับ ภายในก็ยังสวยนะครับ บุกันแสงมาให้แล้วนะครับ บุกันแสงตรงนี้มาให้ใหม่แล้ว นะครับ ภายในสวยนะครับผม โอเค คราวนี้มาดูระบบการทำงานนะครับ ขึ้นฟิล์มไฟติดนะครับผม ระบบยังทำงานได้อย่างปกติถูกต้องนะครับผม ตั้งเวลาถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค โดยรวมสภาพสวยนะครับผม